ต่อไปอา วะอาอาอี บุโอบิตาอิยาโดตตอปะปะนอนอโออีมานา อุอา เน
คณิตศาสตร์
นะอิตา
การ
กา
เลือก
เรือ
เครื่องวัด
เรือกว้าง
ความยาว
ยาวยาว
ที่
ยี
เหมาะสม
บอก หนึ่ง
โยงเส้น
โรเด
จับคู่
จกโย
ความยาว
ยาวยาว
ของโต๊ะ
ก็
ประชุม
ระดู
ใช้
ได้
สายวัดตัว
นะนางกวน
ความกว้าง
นักว่า
ของ
อ
กล่องดินสอ
บบิตอ
ใช้
ยาน
ไม้บรรทัด
นะนะ
ความยาว
ดักยาว
ของ
กอ
เตียงนอน
เนียงนอ
ใช้
ยาย
ไม้เมตร
บาเน อี
ความยาว
ยังนาว
ของ
วอ
กบเหลา
ทับดาว
ดินสอ
อีตอ
ใช้
ยาย
ไม้บรรทัด
นะนะนะ
ความยาว
ยาว
รอบ
นอง
ต้นไม
น้องนาย
ใช้
ยาย
สายวัด
น้องรัก
ชนิด
นาอี
ตลับ
นะนะ
เติมหน่วย
เรื่องดวน
การวัด
นานว่า
ประตู
จะ
สูง
จะคือ
200
ดอกนอน
เซนติเม
จะเอ
ตร เมล็ดข้าว
จะเนื้องาว
โพด
โก
ยาว
ยาว กา
9 มิลลิเม
แบบนี้
ตร ตึก
หยุด
คิง
ดี
พาวเวอร์
ดอกโล
มหา
มาอา
นคร
ดอกโบ
สูง
โบ
เท่าไหร่
ตามพอดี
เมตร
เย็น
คลองกว้าง
วอว่า อาเย
ฝาขวดนำ
ดอก้วน้ำ
ดื่ม
เรือ
หนา
น้ำแปด
มิลลิเมตร
ดีดี
หนังสือเรียน
เรือ
ยาว
ยาว
24
24
เซนติเมตร
เ
ระยะทาง
นะฮะ
จาก
ยา
กรุงเทพ
โยเน
ถึง
เย
จังหวัด
ตัดวัด
สงขลา
ยาตา กะ
966
ตาหอโอโอ
กิโลเมตร
บิโรเน
สะพาน
ชะอา
พระรามเก้า
ชะละดา
ยาว
ยาว
782
บินอแปดอิตอ
เมตร
เดน
กล่องกระดาษ
ดอกดาดา
ทิชชู่
ที่เจอ
สูง
คือ
8 เซนติเมตร
แปด แปดเดน
ระยะทาง
ชะละนา
จาก
ตา
จังหวัด
ตะวัน
นครสวรรค์
ตะดงวัน
ถึง
เรือ
จังหวัด
ตะวัน
เชียงใหม่
ตะนาย
449
ที่นอที่ดาว
กิโลเมตร
โนเน
กระจก
ดาโด
หนา
นา
6 มิลลิเม
โอ โนเน
ตร ความยาว
ลำยาว
รอบ
รอ
ท่อ
นอ
ระบายน้ำ
ดาดานา อา
5 เซนติเมตร
เดเดเดออกมาอา